มาเป็นแม่ค้าในตลาดเนี่ยนะ
แม่ค้าก็เป็นแบบนี้กันหมดแหละ
มาได้ไงเนี่ย
ก็เดินมานะสิ
คุณโอนมาให้ฉันทำไม
มันแพงไปอ่ะ
แม่ค้าร้อยล้าน
ถึงทำตัวแบบนี้เนี่ย
อ้าว นี่วีหรือเปล่าอ่ะ
อ้าวหลิว นี่ไปไงมาไงล่ะ ถึงมาที่นี่ได้ นี่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
ใช่ วี ฉันนึกว่าเธออะแต่งงานกับพร้อมไปแล้ว จะได้ดิบได้ดี แต่ที่ไหนได้มาเป็นแม่ค้าในตลาดเนี่ยนะ อุ๊ย ดูเสื้อผ้าหน้าผมเลยสิ ดูไม่ได้เลยอ่ะ
ขายของในตลาด แม่ค้าก็เป็นแบบนี้กันหมดแหละหลิว หลิว เดี๋ยวฉันเนี่ยเอาอาหารทะเลให้เธอไปฝากที่บ้านนะ ฉันเพิ่งลงใหม่ๆสดๆเมื่อกี้เลย
ไม่ต้องหรอกวิ ฉันว่าเธออะเก็บไว้ขายเถอะ ได้ข่าวว่าได้กำไรได้บาท2 บาทเองไม่ใช่หรอ
ว่าแต่เธอเถอะเดี๋ยวนี้เนี่ยเธอทำงานที่ไหนและพักอยู่ที่ไหนล่ะ
อ๋อ ฉันทำงานกับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้น่ะ นั่งห้องแอร์เย็นๆ ไม่เหมือนเธอไง ต้องตากแดดแล้วก็ตากลมแบบเนี้ย
นั่นก็แสดงว่าเธอพักอยู่แถวนี้สินะ
ใช่ ฉันพักอยู่ตึกใหม่หน้าห้างน่ะ ถ้าให้ฉันเดา เธอคงพักห้องแถวราคาถูกๆหลังตลาดใช่ไหม อุ๊ย ของแคบหน้าดูเลยอะ
อ้าวหลิวมาได้ไงเนี่ย
ก็เดินมานะสิ ถามไป อ๋อวิ วันเนี้ยฉันเจอเธอกระทันหัน เลยไม่ได้เอาของมาฝากเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
วิเนี่ยฉันใช้เครื่องสำอางบนห้างเลยนะ นี่เธอก็คงใช้แต่ของราคาตลาดละสิ อ๋อเดี๋ยวก่อน นี่วิ เสื้อเนี้ย ฉันซื้อจากบนห้างเลยนะ ใส่ไม่กี่ครั้ง อ่ะฉันให้
ไม่เป็นไรหรอกหลิว ฉันไม่เอาหรอก แค่เธอมาหาเนี่ย ฉันก็ดีใจมากแล้ว
วีฉันตั้งใจให้เธอนะ อย่าทำให้ฉันเสียน้ำใจได้ไหมอ่ะ พรุ่งนี้เธอจะได้ใส่เสื้อตัวนี้ไปเที่ยวห้างกับฉันไง อ่ะเอาไปสิ
ก็ได้ รับไว้ก็ได้จ้ะ ขอบใจมากนะ
สงสารจังเลยเนาะแกอ่ะ วิ บนห้างน่ะมีแต่เสื้อผ้าสวยๆราคาก็ไม่แพงเลยนะเธออยากได้กี่ชุดอะเลือกได้เลยเดี๋ยวฉันน่ะจ่ายให้
ไม่เป็นไรหรอกนะ เสื้อผ้าฉันเนี่ยมีเต็มตู้เลยหลิว ฉันแค่ไม่มีโอกาสได้ใส่ไปไหน ไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันเนี่ยพาเธอไปเลี้ยงอาหารญี่ปุ่น
ฮะ อาหารญี่ปุ่นเหรอ <laughs> วิฉันว่ามันแพงไปอะ ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าห้างตรงนี้ก็ได้
ไม่แพงหรอกนะ พอดีว่าฉันเนี่ยมีบัตรสมาชิกอีกอย่างฉันมีส่วนลดด้วยนะ
ฮะ แม่ค้าอย่างเธอ มีบัตรสมาชิกร้านญี่ปุ่นแล้วก็มีส่วนลดด้วยเหรอ
ใช่ ไปกันเถอะ
เฮ้ย ลืมไปเลย แค่นี้คงพอใช้แล้วแหละ
โอ๊ยฉันอิ่มมากเลย โอ๊ยแป๊บนึงนะ คุณคะ ฉันมีเงินอยู่ คุณโอนมาให้ฉันทำไม
เอาน่า นานๆ ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนที อย่าขี้งกไปหน่อยเลย เลี้ยงเพื่อน แล้วก็ดูแลเพื่อนดีๆด้วยล่ะ
ค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ
ฉันนึกว่ายายวีอ่ะจะมีชีวิตที่ยากจนกว่าฉัน แต่ที่ไหนได้ เห็นแบบเนี้ย มีเงินเยอะกว่าฉันซะอีก วิ เราไปร้านสปากันไหมร้านสปาที่เนี่ยเห็นว่าบริการดีมากเลยนะ ถ้าให้ฉันเดา เธอก็คง ไม่เคยมาร้านสปาสินะ
จริงๆ แล้วหลังจากที่ฉันแต่งงานเนี่ย พร้อมเขาก็เอาบัตรสปาให้ฉันนะ แต่ว่าฉันเนี่ยไม่มีโอกาสได้มา ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ร้านน่าจะอยู่แถวนี้นะ
เป็นแค่แม่ค้าตลาด จะมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอครับ มานั่งก่อนสิ
วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ เดินเล่นมาทั้งวันเลย
อ๋อ นี่ ผมซื้อแชมพูมาให้ แชมพูตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้ดีมากเลยนะ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ผมก็เลยซื้อมาให้คุณลอง
ฉันเห็นเขารีวิวกันว่าตัวนี้เนี่ยใช้ดีมาก แต่ฉันว่ามันแพงไปหน่อยอะค่ะ งั้นฉันขอเอาไปฝากหลิวขวดหนึ่งนะ
ได้สิครับ เพื่อนคุณก็เหมือนเพื่อนผมนั่นแหละ
ฮัลโหลหลิว พรุ่งนี้เธอว่างไหมอะ มากินข้าวกันไหม ฉันมีอะไรให้เธอด้วยนะ
วิฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ
เอ๊ะ หลิวเป็นอะไรนะ เมื่อตอนกลางวันยังดีๆอยู่เลยอะ เออ คุณคะ คุณว่าของที่ฉันซื้อมาเนี่ยมันน้อยไปไหมคะ เราไปซื้อเพิ่มดีไหม
ผมว่าไม่น้อยนะ ดูสิ เยอะแยะไปหมดเลย แล้วอีกอย่างก็มีแต่ของที่หลิวชอบทั้งนั้นเลย
งั้นไปกันเลยค่ะ หลิว หลิวอยู่ไหมอะ
อ้าววิเองเหรอ เข้ามาสิ วิ เธอรู้ได้ไงอะว่าฉันพักที่นี่
อ๋อ พอดีว่าตึกนี้เนี่ย เป็นของญาติพร้อมเองอะ
งั้นเธอก็คงรู้ทุกอย่างเลยสินะ มนุษย์เงินเดือนอย่างฉันก็มีปัญญาเช่าห้องแค่นี้แหละ ขอโทษนะ ที่ไม่มีที่นั่ง ให้แม่ค้าร้อยล้านอย่างเธอ
ใครนะ อย่างยายวินี่นะแม่ค้า100 ล้าน ฉันว่า100 บาทแล้วไม่ว่า
ฉันก็แค่แม่ค้าในตลาดอะไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก
หรอ ได้ข่าวว่า ขายอาหารทะเล ได้กำไรเยอะนี่ งั้นฉันขอปลาหมึกกินฟรีๆสักโลสิ ว่างๆก็มาส่งด้วยแล้วกัน
ก็นึกว่าผู้ดีที่ไหน ที่แท้ก็แม่ค้าตลาดสดนี่เอง
นี่ วิเขาเนี่ยเห็นเธอเป็นเพื่อนนะรู้ว่าเธอป่วยก็เลยมาเยี่ยมเธอแล้วทำไมเธอถึงทำตัวแบบนี้เนี่ย ทำไมเหรอเห็นคนอื่นเขาได้ดีแล้วอิจฉามากเลยไง ปาวิกลับเถอะอย่าเสียเวลากับคนพวกนี้เลย
เดี๋ยว ฉันไม่ส่งนะ ฉันไม่ว่าง
เพื่อนเขาไม่อิจฉาเพื่อนกันแบบนี้หรอกนะ ทำไม หลิวถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะ นี่ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า
คนเราก็แบบนี้แหละครับ เห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองไม่ได้เพราะว่าอิจฉาแล้วก็อยากเป็นที่หนึ่ง แต่คุณอะไม่ผิดหรอกนะ คุณอย่าเอาคำพูดของคนอื่นเนี่ย มาบั่นทอนจิตใจ และอย่าให้ชีวิตของคุณเนี่ยแย่ลงนะ
ขอบคุณนะคะ ที่ยังอยู่ข้างฉันตลอด
ครับ ถ้ามีเพื่อนแล้วทำให้รู้สึกแย่ ผมว่าไม่ต้องมีดีกว่า
ค่ะ ฉันว่าเพื่อนก็ไม่ใช่ safe zone เสมอไป
ครับ